ครับสวัสดีครับ อูช่างทุน มาส่งรถลูกค้าครับ รีวิวให้พี่น้องเขาได้ เบิ่งได้ชมกันทั้งสาย เอฟ ซี เพราะตัวหลอกครูว่าได้ลงโดนแล้ว มีตาไปส่งบ่ค่อยได้ลง มาส่งกันใกล้ๆครับอยู่ตำบลใกล้เคียงเดียวกันอำเภอเดียวกันเลิกงานหาโมงแลงก็ออกมาเลย เพิ่งฮอด ครับเอามาเบิ่งชมสเปคตัวนี้กัน สเปคตัวนี้ยาวอยู่ สามเมตรห้าสิบ กว้างตาม ริมนอกของล้อก็อยู่เมตรเก้าสิบ ความยาวก็สามเมตรห้าสิบความสูงก็อยู่อยู่เก้าสิบ ครับเปิดข้างหกสิบ เปิดข้างตัวเล่าหอดเล่าตัวนี้หอดนี้ ตัวทั้งเทิงนี่ก็ ถอดออกไปจากแจ้เฟี้ยง <laughs> เป็นว่าใส่ตะขอกเหมือนกับพ่อแล้วสี่หาตัน ตัวนี้ใส่พ่อของเป็นของหกล้อร้อยสิบ ของนอกครับ เก่านอกไม่ไทยครับสภาพดี การันตีเขาลูกค้าไปเบิ่งฮอดบ้านหมดละพ่อมัน กระทะเป็นกระทะขอบสิบ ห้าติตัวนี้ ขอบสิบห้ากระทะไม้ทั้งสี่ใบ น็อตห้าน็อต ยางใส่เป็นยางเบอร์เจ็ด หาศูนย์ขอบสิบห้า ยางเป็นยางเปอร์เซ็นต์ครับแต่ว่าสภาพโอเค ตัวคัดซี่มันใส่เป็นเหล็กล่างหนาหา เหล็กล่างหนาหา สับข้อเหมือนเดิม สับข้อ
ตรงนี้นี่ว่า
ตรงห่างอยู่ห้าสิบเส้น
สติกเกอร์ไหม
เป็นตรงไอ้เหล็กล่างหนาสามทั้งหมดเลยครับในขั้นนี้
เป็นกระทะของไม่
ครับ
ไม่เยี่ยม
เป็นข้อหลาก ตัวนี้ใส่เป็นเผาสองนิ้วตัวบักใหญ่บูดใหญ่ เดี๋ยวกัดกระชากกับตัวใหญ่ครับ แถมเหล้าบันไดแถมกล้อง <laughs> สีสม สะดุดตา ใส่ไล่นิดหน่อยเพื่อความสวยงาม <laughs> ตามลูกค้าเพิ่นสั่งนะว่าโลโก้กับผู้เบาไทยบ้านคือเก่า เบอร์โทรบ่ต้องใส่ดอกบ้านอยู่ใกล้กันอยู่ <laughs> ราคาเพิ่นสนใจเขาไปหาอูเฮาติ ครับ เอ้บ่เปิดคางเพิ่นเบิ่งนะ ราคาพูนเขามาเบิ่งใหม่เพิ่นบ่ทันเห็นจักเที่ย อ่ะ
เทจังหวะเทมันก็พอดีเลย
มันบ่ได้เอาฝาข้างไปนำดอก
อันตัวว่าเปิดข้างออกเนี่ยถ้ากะว่าเหมือนมันก็
เปิดทั้งสามทางข้างมัน
ถ้าว่าเหมือนมันได้หลายกว่า
สี่ตัน กว่านี่ก็โอเคแล้วหาตันนี่รถหาสิบแรง ตัวนี้ก็
สีมันติดอยู่
ตัวนี้ก็ถอดออกไว้รถย่ำไปแจ้มัน
เวลาไว้
มันนะเออไป
ก็ได้
ไปแต่แจ้แต่เฟี้ยงก่อน ก็พอ เออ
สามแผ่นสอง
เนี่ยรถเพิ่นหาสิบแรง
สองแผ่น แผ่นสองแผ่นสามแผ่น
ครับแม่น
ไม่
ตัวไอ้
เพราะงี้เจ้าคอยความ
เดี๋ยวสิเบิ่งอ๋อบ่เป็นหยังเขากล้องน้ำกันล่ะ
เออ
เดี๋ยวให้ลูกค้าเบิ่งทางนี้กัน
เออ
เพราะว่าผู้เพิ่นเขามาเบิ่งใหม่เพิ่นก็ทันได้จัก ครับ รุ่นนี้กำลังฮอตฮิตครับสามเมตรห้าสิบก็ทะลัดพอดี เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งตัว เหล็กเหล็กเหล็กคางตัวนี้ใส่เป็นเหล็กล่างหน้าสามนะครับ ใส่บานพับเฮา แล้วแต่ลูกค้าลังลูกค้าก็สั่งเหล็กกล้องหน้าสามก็ได้แต่ว่าอยากบางจังหน่อย เป็นเหล็กแต่เหล็กกล้องก็เป็นมิ่นมิ่นหา ประมาณนี้ครับ เอาถ้าสนใจก็ยังค่อยโทรหาเด้อทางอูเฮา รับเพชรตัวน้อยตัวใหญ่รับเพชรเบิ้ลแต่ว่าหัง ก็สิสาอยู่จักหน่อยเด้อเพราะว่ามันชิวมันยาวอยู่สิเหลือเกินช่วงนี้ <laughs> อ่ะ อันนี้เพิ่นสั่งแต่เดือนกุมภา นี่ก็จนว่าพฤษภาได้ค่อยได้นี่ <laughs> กลางเลยกลางเดือนมา เสียมาแจมันหนีจากงานหน้าฝนสิเล็งจักหน่อยนี่ <laughs> เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ ก็สิซ้ำนี่คือเก่าละครับเนาะครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ